เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่าน ชมความงดงามตระการตากับแสงสีแสงของม่านน้ำพุขนาดใหญ่ที่สูงสุดในเอเชียที่สร้างสรรค์ความสวยงามผ่านสีสันของสายน้ำออกมาเป็นจินตนาการหลากหลายรูปแบบแต่งแต้มด้วยเลเซอร์สุดล้ำที่สาดส่องม่านน้ำเป็นภาพอันงดงามและเพลิดเพลินกับการเคลื่อนไหวของสายน้ำที่บรรเลงไปพร้อมกับจังหวะดนตรีอันไพเราะที่จะสร้างความประทับใจให้คุณแบบมิรู้ลืมแน่นอน แวะมาชมความอลังการของน้ำพุดนตรีได้ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี รอบเวลาการแสดง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที และ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที สัมผัสความงดงามความอลังกันได้นะ ที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตรหรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี